ในบรรยากาศการเมือง ช่วงหาเสียงเนี่ย ก็คงจะต้อง อดทนนะครับพี่น้องคอการเมืองทั้งหลายก็ต้องอดทน สัก หน่อยละครับเนื่องจากว่า จะมีนักการเมืองพรรคการเมือง ที่พยายามที่จะมา ขี้โม้โอ้อวด หรือชี้นำทางการเมืองปั่นกระแส ว่าพรรคตัวเองจะได้300กว่าที่นั่ง นะครับผมก็บอกว่า วันก่อนบอกว่าจะได้200กว่าที่นั่ง มาวันนี้บอก300กว่าที่นั่งผมว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ประเดี๋ยวก็ขึ้นไปถึง400กว่า500เอาไปสักพักเดียวคนเดียว500ที่นั่งซะเลยเป็นไรครับ ลักษณะการชี้นำปั่นกระแสลักษณะนี้เนี่ย ประชาชนเขารู้ทัน มันเป็นจิตวิทยาในการโน้มน้าวจิตใจ ให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อ ตรงจุดนี้เนี่ยผมว่าไม่แน่นะฮะกกต.อาจจะนำไปวินิจฉัยหรือมีคนไปร้องเรียนว่าเป็นการชี้นำ เป็นการ นะครับปั่นกระแส ให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อให้มาลงคะแนนให้กับพรรคที่คิดว่าตัวเองจะได้เป็น รัฐบาลเพราะได้เสียงข้างมาก วันนี้ผมไม่ได้มองเกมว่านะครับ จะชนะเลือกตั้งอะไรเลย เป็นการ ปั่นกระแสชี้นำเพื่อจูงใจแค่นั้นเอง ลักษณะพฤติกรรมของหัวหน้าพรรคการเมืองเช่นนี้เนี่ยนะครับ ผมอยาก ท้าให้รับผิดชอบ ช่วยแสดงสปิริตเหมือนกรณีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านก็กล้าแสดงสปิริตรับผิดชอบลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในขณะเดียวกันเนี่ยอยากถามไปที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทำไม่ได้ตามที่ขี้โม้ขี้คุยขี้อวด ปั่นกระแสชี้นำอยู่ขนาดนี้ทำไม่ได้นี้เนี่ยกล้าลาออกหรือไม่ กล้าลาออกหรือไม่ ลาออกจากหัวหน้าพรรคหรือลาออกจากทุกตำแหน่งทางการเมืองกล้าหรือไม่ แต่ว่า ถ้าจะมาพูดท้าทาย ประเภทเหมือนหัวหน้าคอก100 บาทเอาขี้หมากองเดียว ไอ้ประเภทนี้พูดแล้วไม่รับผิดชอบคำพูดเนี่ยก็อย่ามาพูดอย่ามาท้าทายดีกว่าอับอายขายขี้หน้าประชาชน ดังนั้น ผมยืนยันว่า ลักษณะของพรรคนี้ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นแค่การปั่นกระแสชี้นำ ทั้งที่นะครับ พรรคร่วม ในซีกเดียวกันเนี่ยก็คงน้อยอกน้อยใจ ไม่ว่าจะเป็น พรรคการเมืองในร่วมอย่างพรรคไทยสร้างไทยหรือพรรคก้าวไกลหรือพรรคเสรี รวมไทยหรือพรรคประชาชาติอะไรเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดหมอชลน่านเอาไปหมด พรรคร่วมเหล่านี้ก็คงไม่เหลือนะครับไม่ได้สักที่นั่งเดียว นี่แสดงว่ากีดกันพรรคพวกเดียวกันตั้งแต่ยกแรกตั้งแต่ระฆังยังไม่เคาะตั้งแต่มวยยังไม่เริ่มชกก็เริ่มเป็นพรรคการเมืองที่อาจจะมองว่าโลภมาก นะครับแล้วก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ตามสุภาษิตเขามักจะพูดว่าพวกโลภมากลาภจะหายครับให้ระวังไว้ก็แล้วกันครับนี่เตือนด้วยความหวังดีครับ